ส่วนแล้วมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ผมจะใช้ล่าง 1 เป็นหลักนะครับ มันจะมี 2 รอบคือไต้หวันกับเกาหลีเดี๋ยวมาดูกันการคิดว่าเบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ ไต้หวันกับเกาหลี 2 ตัวล่างนะครับเลขวันอังคารจะเป็นเลข 43 นะครับ คำว่าขึ้นลง 24 ตัวขึ้น 24 ตัวคือ 43 บวก 24 ได้ 67 นะครับ 43 ลบ 24 ได้ 19 นะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดจริงเหมือนเดิมนะครับ ตัดทิ้งได้ตัว 2 ตัวตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ตัวแรกถามในไลน์กลุ่มก็ ถ้าตามทุกวันคือผมลงให้แค่ใน YouTube กับ Facebook จันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ถ้าจะตามทุกวันก็คือ ในไลน์กลุ่มปี600 บาทแบ่งปันกันนะอย่างตอนเกาหลีเมื่อวานก็นี่ครับเลขเดียวกันบอก5478ถึง99ถึง02นะครับ จะเป็นเลขเดียวกันหมดครับจะไม่มีแบบ เพิ่มเติมแก้ไขอะไรนะครับ ถูกก็ถูกเหมือนกันหมดทุกคนทั้งกลุ่มครับ เหมือนเดิมนะครับ มันมี2รอบไต้หวันถูกคืออยู่นะครับ ไม่ถูกทบมาที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นแนะนำว่ามีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับคำว่ามีทุนก็หมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีครั้งที่มันหลุดนะครับ หลุดแล้วหยุดก่อนครับรอให้เลขมันถูกแล้วค่อยไปอัดตามช่วงที่มันถูกครับ บางช่วงมันจะถูกติดกัน2วัน3วัน4วัน5วันก็แล้วแต่ตามแต่ละหุ้นนะแต่ละช่วงนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับวันอังคารนะครับ